นี้จะมาพูดถึงปัญหาเรื่องการนอนของผู้สูงอายุ มีใครเป็นแบบป้ากาไหมคะ ตั้งท่าจะนอนตามเวลาแล้ว พลิกซ้าย พลิกขวา พลิกหน้า พลิกหลัง ยังไงยังไงก็นอนไม่หลับ นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งของคนที่สูงอายุอย่างเราๆนะคะ แต่มีบางคนอีกนั่นแหละ ที่นอนไปแล้วหลับแบบสบาย แต่ตื่นกลางดึกบ่อยครั้ง พอตั้งท่าจะนอนต่อก็นอนลำบาก ไม่สามารถขบตาหลับ ขับตานอนลงไปได้อีก จะทำอย่างไรกันดีนะคะ ป้ากาเคยพูดถึงท่านอนที่ดีดีต่อสุขภาพ มันเป็นท่าง่ายๆ แต่เราก็ทำกันได้หลายแบบ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เพราะว่าถ้าการนอนเอียงซ้ายเอียงขวาก็เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นกระเพาะอาหาร แต่ถ้านอนหงายก็ไม่ถูกสเปคกับคนที่ท้อง ส่วนการนอนคว่ำก็ทำให้หายใจลำบาก หลับยาก ก็มันหลายๆกรณีก็แล้วแต่บุคคลจะชอบลักษณะไหน เลือกเอาตามใจชอบนะคะ ส่วนปัญหาหลักๆของการนอนหลับยากมันมาจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของร่างกายในผู้สูงอายุ เปลี่ยนฮอร์โมนบ้าง เปลี่ยนลักษณะท่าทางหรือการนอนหลับบ้าง ทำให้การหลับไม่สนิท และข้อต่อไปก็คือปัญหาด้านสุขภาพจิต ความเครียด การวิตกกังวล ก็มีโอกาสที่ทำให้เรานอนไม่หลับได้ ข้อที่สามของสาเหตุนั่นคือโรคประจำตัวในผู้สูงอายุที่มีความเจ็บป่วยทางร่างกาย ทำให้ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก ทำให้หลับต่อยาก ข้อที่สี่มาจากยา ผลข้างเคียงจากยา เป็นปัญหาหลักที่ทำให้เราเกิดอาการนอนไม่หลับ หรือการที่เราต้องตื่นมากลางดึกกลางดื่น ข้อที่ห้ามาจากสภาพแวดล้อมของห้องนอนบ้าง มืดบ้าง อากาศถ่ายเทไม่สะดวกบ้าง เตียงนอนไม่สบาย หรือมีเสียงกรนรบกวน ข้อที่หกนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ นั่นคือการพักผ่อนนอนหลับของผู้สูงอายุในตอนเช้า หรือตอนกลางวัน ทำให้ตอนกลางคืนจะมีการหลับยาก เมื่อเจอปัญหาแบบนี้ผู้สูงอายุมักตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง ไม่สมองไม่ปลอดโปร่ง งัวเงีย และทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาหลายโรค เนื่องจากอาการนอนไม่เต็มที่ ไม่เต็มอิ่ม ฉะนั้นเรามาปรับเปลี่ยนวิธีการนอน เพื่อให้นอนได้อย่างเต็มที่ เต็มอิ่ม และสุขสบายอย่างไร้กังวลกันดีกว่านะคะ หลักกว้างๆของสภาพสุขอนามัยทั่วๆไปได้บอกไว้ว่า ควรจัดให้มีการนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาจะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น ข้อที่สอง ปรับสภาพแวดล้อมภายในห้องนอน เตียงนอน อุปกรณ์ในการนอนให้เหมาะสมถูกอกถูกใจของผู้ใช้บริการในการนอนนั้น การออกกำลังกาย นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายก่อนที่เราจะนอนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่การออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ที่ทำให้เราได้นอนหลับอย่างมีสุขภาพ เมื่อรู้ว่านอนไม่หลับตอนกลางคืน ควรหลีกเลี่ยงการนอนหลับหรือการพักผ่อนในตอนกลางวัน และควรหากิจกรรมผ่อนคลาย เพื่อจะได้นอนหลับอย่างมีความสุข เช่น ฟังเพลง สวดมนต์ นั่งสมาธิ ก่อนที่จะเข้านอน ก่อนเข้านอนควรดื่มน้ำอุ่นๆ อย่างน้อยสักแก้วหรือสองแก้ว อ้อ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ การกินอาหารจนอิ่มก่อนที่จะเข้านอน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ แต่อาจดื่มนมอุ่นๆ สักแก้วยังได้นะคะ แต่คนที่เป็นกระเพาะหรืออะไรก็ไม่ควรที่จะดื่มเข้าไป และที่ห้ามเด็ดขาดนั่นคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทไม่ควรดื่มก่อนที่เราจะนอน ป้ากาอยากบอกทริปเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องการดื่มน้ำสำหรับผู้สูงอายุ เราเราท่านท่านดื่มน้ำอย่างไรป้ากาไม่ว่า แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว ควรดื่มอย่างระมัดระวังแบบชิมช้าๆ และก้มตัวลงดื่มเนื่องจากหลอดลมและหลอดอาหารของเราหย่อนคล้อยใกล้กันมาก อาจจะทำให้เกิดอาการสำลักและเกิดเรื่องอย่างอื่นขึ้นได้ ฉะนั้นดื่มอย่างช้าๆ ชิมอย่างมีคุณภาพ หรืออาจใช้หลอดดูดช่วยมาบ้างก็ได้นะคะ สำหรับปัญหาการตื่นนอนกลางดึก แล้วพยายามบังคับให้ข่มตาหลับเพื่อหลับลงไปอีกครั้ง อย่าทำอย่าฝืน เมื่อเราตื่นขึ้นมากลางดึก ให้ทำความรู้สึกกับตัวเอง ยอมรับว่าเราตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วพยายามนวดผ่อนคลายตัวเอง สูดหายใจลึกๆ ตื่นขึ้นมา ลุกพยุงกายและช้า เพื่อหาน้ำอุ่นๆ ดื่มสักหนึ่งแก้ว เพื่อให้ร่างกายมีน้ำ ที่อุ่นผ่านเข้าไปในร่างกาย ตั้งสติให้รู้ตัวว่าตื่น แล้วผ่อนลมหายใจเข้าออก ดูลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ค่อยๆล้มตัวลงนอนอย่างช้าๆ พลิก จัดลำตัวท่าที่สบายที่สุด มีสติฝึกดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ เพียงเท่านี้ท่านจะผล็อยหลับ ไปกับมันอย่างช้าๆ เพียงแต่ไม่เครียดอย่าไปคิดถึงการฝืนที่จะหลับ และทำใจให้สบายผ่อนคลายไปกับการมีสติและสมาธิ เพียงเท่านี้ท่านก็จะหลับอย่างมีความสุข ลองทำดูนะคะ ป้ากาทำและทำสำเร็จมาแล้ว นอนหลับสบายหายห่วง การตื่นกลางดึกก็น้อยลงค่ะ